ปวดนิ้วมือ นิ้วล็อก ปวดข้อมือ มีวิธีการดูแลตนเองเบื้องต้นอย่างไร ไปดูกัน ข้อที่หนึ่ง ทำการพักการใช้นิ้วมือหรือข้อมือบริเวณที่ปวด สองถึงสาม สัปดาห์ และร่วมกับการทำกายภาพบำบัดโดยการขยับนิ้วมือขยับข้อต่อให้มีการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากขึ้น สอง เมื่ออากาศเย็นควรรักษาอุณหภูมิทำให้ร่างกายมีความอบอุ่น บริเวณแขน มือ ข้อมือ เอาไว้ โดยอาจจะใช้ในการสวมถุงมือเข้าไว้ค่ะ สาม กรณีที่มีอาการข้อติดแข็งในตอนเช้า หรือมีอาการตึงบริเวณกล้ามเนื้อ นิ้วมือ ฝ่ามือนะคะ หรือข้อมือนะคะ ให้เราค่อยๆทำการขยับออกกำลังกาย กำแบ กำแบ หรือว่ากระดกข้อมือขึ้นลงช้าๆนะคะ ในตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะเริ่มไปทำกิจกรรมอย่างอื่นค่ะ สี่ มีการบรรเทาอาการปวดด้วยการจุ่มน้ำอุ่น หรือมีการประคบร้อนนะคะ โดยใช้แผ่นประคบร้อนนั่นเองค่ะ ห้า ใช้ยาแก้ปวดเมื่อจำเป็นนะคะ เราจะไม่ใช้ยาแก้ปวดนะคะ ในระยะที่เกินจำเป็น ใช้รักษาอาการปวดนะคะ โดยการใช้ยาในลักษณะที่มีความเข้มข้นต่ำนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลานะคะ ในการใช้ยาลดปวดนี้นะคะ ในระยะสั้นๆเพียงเท่านั้นค่ะ และหากทำตลอดทั้งหมด ห้า ข้อที่ผ่านมาแล้วยังรู้สึกว่า คนไข้นะคะ มีอาการแบบยังปวดข้อมือ ยังมีนิ้วล็อกอยู่เลยนะคะ หรือว่ายังมีอาการปวดนิ้วมืออยู่เลยนะคะ เราก็แนะนำนะคะ ให้ท่านนะคะ อาจจะไปปรึกษาคุณหมอนะคะ เพื่อวินิจฉัยโรคนะคะ หรือไปหานักกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อทำการรักษาและทำการตรวจร่างกายเพื่อวินิจฉัยโรคอีกทีค่ะ